นี่คือประเด็นใหม่ที่เปิดเผยที่แรกเลย ถามทางท่านรองเต่าอย่างที่บอกไปว่าว่ามันมีพบเรื่องของการดูแลบุคคลใกล้ชิดด้วยเหรอครับ
ก็เป็นเรื่องที่เราได้ข้อมูลจากการสอบปากคำนะครับ แล้วก็ยืนยันว่ามีการจ่ายสินบนให้กับคณะกรรมการคนนี้เป็นรายเดือนนะครับ เดือนละประมาณหนึ่งขีดทุกวันที่ห้า
ครับ
นะน่าน่าจะประมาณสักจ่ายไปสิบกว่าเดือนนะครับ
เป็นเป็นคนใกล้ตัวของปปชท่านนี้ครับ
ครับ
หนึ่งขีดก็คือเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งแสน
ครับ
กี่คนครับ
ตอนตอนนี้ยืนยันมาว่ามีคนเดียวที่จ่ายก็คือคุณ สอเสือ เอาไปให้สอเสือแล้วเอาไปให้ออ่าง
เป็นระยะเวลาประมาณ
สิบกว่าเดือนสิบกว่าเดือน
สิบเอ็ดถึงสิบกว่าเดือน
สิบกว่าเดือนครับ
แล้วบุคคลนี้เราได้มีการเรียกมาสอบแล้วยังครับ
ยัง นี่มันเป็นประเด็นใหม่เดี๋ยวค่อยเรียกเข้ามา
อืมนี่คือประเด็นใหม่ที่เปิดเผยที่แรกเลยรองแต้มครับคือแสดงว่าดูเหมือนว่าหนึ่งในกรรมการปปชที่ถูกกล่าวหาคือเราไม่ได้ฟันธงว่าท่านผิดนะต้องให้ความเป็นธรรมท่านด้วยแต่หลักฐานทุกอย่างมาเหมือนกับว่าอาจจะไม่ใช่ท่านแค่คนเดียวที่เกี่ยวข้องและไม่ใช่แค่ทองด้วยนอกจากประเด็นทองนี้ทั้งวันเราคุยกันสองร้อยสี่สิบหกบาทที่รองหนึ่งพันตำรวจเอกภาคภูมิไปให้ตามคลิปที่เห็นกัน แต่มีคนใกล้ชิดของหนึ่งในปปชท่านนี้อีกรับรับรายเดือน